ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับ คลินิกห้องน้ำนะฮะจากช่างส้วมในตำนานนะหรือว่าช่อง YouTube นะฮะหมอส้วมรักษาส้วมทุกอาการนะครับโอเควันนี้นะฮะเราเข้าดำเนินงานนะฮะตรวจเช็ค ซ่อมแก้ไขนะฮะปัญหาที่เราเจอคืออะไรคือนี่เวลาเรากดชักโครกนะฮะ จะมีน้ำเนี่ยไหลออกมาจากด้านหลังชักโครกนะฮะโอเคชักโครกรุ่นนี้นะฮะเป็นชักโครกชิ้นเดียวของ American Standard นะ รุ่นอาคาเซียนะอาคาเซียรุ่นเก่านะเป็นแบบชิ้นเดียวนะฮะปัญหาที่เราเจอเราสันนิษฐานไว้ได้เลยนะครับว่า ชักโครกรุ่นนี้มันจะเป็นอุปกรณ์ connector แบบท่อสระอานะฮะท่อสระอาเนี่ยมันจะมีซีลยางอยู่2ส่วน ส่วนหนึ่งเสียบที่พื้น4นิ้ว อีกส่วนหนึ่งเสียบเข้ากับชุดเดือยเซรามิกนะฮะโอเคปัญหาที่น้ำรั่วออกมาตอนกดชักโครกนะฮะ เกิดจากซีลยางเนี่ยเกิดการหดตัวหมดสภาพนะโอเคแนวทางการแก้ไขนะฮะเราจะทำการรื้อชักโครกออกมานะแล้วก็ตรวจเช็คซีลยางแล้วก็เปลี่ยนซีลยางชุดใหม่นะฮะโอเคอันนี้ก็น่าจะจบนะครับปัญหานี้แต่เดี๋ยวจะพามาดูว่าหลังจากที่เรารื้อโถออกมาเนี่ยมันจะเป็นเหมือนที่เรา สันนิษฐานไว้หรือไม่นะครับโอเคเดี๋ยวรอดูกันนะครับ โอเคนะฮะ เดาผิดเป็นท่อออกผนัง center 19 เซนนะฮะนี่อันนี้เขาเรียกว่าท่อออกผนัง center 19 เซน center 19 เซนคืออะไรคือจากพื้นถึงจุดศูนย์กลางของท่อน้ำทิ้งที่ผนังเนี่ยจะ 19 เซนนะฮะโอเคคราวนี้นะฮะ ปัญหาที่ทำให้น้ำหยดซึมเวลากดชักโครกเกิดจากอะไรเกิดจากตัวนี้ จะสังเกตนะฮะเห็นคราบยางตัวนี้ไหมฮะ นี่แหละคือสาเหตุที่ทำให้น้ำรั่วซึมตรงขอบโถ กลิ่นค่อนข้างที่จะแรงนะนี่จะสังเกตว่ามีคราบน้ำคราบปฏิกูลสีดำๆเนี่ยอยู่ใต้ฐานเนี่ยเต็มเลยนะแสดงว่ามันหมดสภาพมานานแล้วนะแล้วลูกค้าเพิ่งจะสังเกตเห็นนะโอเคปัญหานี้นะฮะที่เราจะต้องแก้ก็คือเปลี่ยนยางตัวนี้ใหม่
ช่างวิทย์ถ่ายรูปไว้หน่อยนะ
ครับนี่นะฮะ ก็คือยางหมดสภาพนะฮะเราจะทำการแก้ไขด้วยการเปลี่ยนยางตัวนี้ใหม่ให้ลูกค้านะฮะแล้วก็ติดตั้งกลับเข้าไปนะฮะโอเคจบครับเคสนี้นะฮะรู้ปัญหาเท่ากับรู้วิธีแก้ นะฮะโอเคก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะฮะเดี๋ยวเราทำการเปลี่ยนยางติดตั้งกลับเก็บซิลิโคนใหม่ให้ลูกค้าก็จบนะโอเคหน้างานอยู่เป็นเดอะปาร์คชิดลมนะฮะปาร์คชิดลมตึก ที่คล้ายๆตึกโรมันตึกโรมตึกยุโรปหัวแหลมๆสีเขียวๆตรง ข้างๆเซ็นทรัลชิดลมนะโอเคจบครับเคสนี้ครับขอบคุณครับ ครับเราก็ทำการเปลี่ยน ตัวซีลยางกันรั่วกันซึมกันกลิ่นตัวใหม่นะของใหม่เป็นการดัดแปลงเป็นการอะแดปเตอร์ดัดแปลงนะฮะเพราะว่าที่เป็นแบบของมันโดยตรงอ่ะ มันจะต้องซื้อทั้งชุดนะซึ่งนะฮะ ของเก่าเนี่ยเห็นไหมมันจะขาดแล้วทำให้น้ำรั่วนะการที่เราเอายางสีดำมาใส่นะหลักการทำงานไซส์ขนาดเท่ากันเหมือนกันนะแต่ว่า มันก็จะฟิกพอดีนะฮะมันก็จะไม่ทำให้รั่วให้ซึมนะอันนี้ก็เรียบร้อยนะครับเปลี่ยนอันใหม่เรียบร้อย อันเก่าที่มันรั่วเพราะมันขาดมันหมดสภาพตามอายุการใช้งานนะครับ ก็พอได้ลักษณะนี้เสร็จเราก็จะเอาชักโครกดันกลับเข้าไปนะแล้วก็เก็บขอบทดสอบการใช้งานรั่วซึมนะโอเคก็เรียบร้อยครับผม